สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชุติกรทารอตนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อพลังงานที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วก็มีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสาม deck นะคะ deck ที่หนึ่งคือกองนี้นะคะ แล้วก็ deck ที่สอง แล้วก็ deck ที่สาม เหมือนเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ sense ใช้ความรู้สึกในการเลือก กองไพ่นะคะ กองไพ่กองไหนดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุด ก็ให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่กองนั้น ถ้าเราเลือกกันได้แล้ว เราก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็คือ deck นี้นะคะ กองที่หนึ่งก็คือ deck นี้ เรามาดูกันว่าพลังที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติคืออะไรนะคะ ในสิ่งที่เรามองเห็นเลยอันดับแรกเลย คุณเป็นคนที่ ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว มีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบสังคมอะไรที่ที่มันแบบผู้คนเยอะๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้เข้าสังคมไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะเป็นขรึม เงียบๆชอบศึกษาหาความรู้ในเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือคนที่ให้ความรู้กับผู้อื่น ช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าช่วยให้คำแนะนำ ช่วยให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็คุณเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ แต่ก็ไม่เอาเปรียบใคร มันเหมือนเป็น พลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ มันเป็นจิตวิญญาณที่ที่ที่เก่าแก่ มันในในสิ่งที่คุณรู้สึก ณตอนนี้มันไม่ใช่แค่แค่เพียงอดีตชาติที่ผ่านมา มันมันมันมีมันติดในจิตวิญญาณของคุณมาหลายยุคหลายสมัยมากๆ มันเป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความ เอาจริงเอาจัง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะ คุณจะโฟกัสไปสิ่งที่ ในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณจะไม่ค่อยจะทำอะไรเล่นๆ ถ้าคิดจะทำก็คือ คือมันต้องจริงจัง ต้องจริงจังเลย แต่ก็ แต่ก็เป็นคนที่ ประมาณว่า เอ่อ ชอบ ชอบความรัก ชอบ เอ่อ จะบอกยังไง คุณได้ Two of Cups คือมี มีความรู้สึกอ่อนโยนน่ะ ถึง ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ อะไรที่มันแบบว่า เอ่อ สังคมหรืออะไรที่มัน ที่ ที่มันดูแบบหวือหวามาก แต่ก็คุณก็มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหว มีความอ่อนหวานอยู่ในตัว เรามองเห็นถึง ถึงความ สุขุม ความเงียบ แต่ในความสุขุม ในความเงียบของคุณมันยังมีอารมณ์ความอ่อนไหวอยู่ในนั้นด้วย คนอื่นอาจจะเข้าถึงคุณได้ยาก เพราะคุณดูเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ อืม แล้วก็เรามองว่าคุณสามารถที่จะ ให้ คำสั่งสอนหรือคำพูดดีๆกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่ ที่คอยชี้แนะแนวทางคนอื่นได้ ให้เขากลับไปประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สิ่งที่คุณพูด มันล้วนมีประโยชน์ต่อผู้อื่น เรามองเห็น ไพ่แห่งตาที่สาม ตาที่สาม ในนี้มันอาจจะติดติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ ตาที่สามคือการ การมีเซนส์ การรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี รับรู้สถานการณ์ รับรู้ เรื่องราวที่ ที่อาจจะยัง ยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณก็สามารถที่จะมีเซนส์ในการรับรู้ แต่ละเรื่องราวนั้นก่อน ความรู้สึกของคุณมันจะมาก่อน นั่นคือตาที่สาม คุณจะมีเซนส์ สำหรับกองนี้มีเซนส์ค่อนข้าง ค่อนข้างแรง มีพลังแห่งจิตวิญญาณภายในค่อนข้างสูง สิ่งที่ สิ่งที่เราเห็นแบบ เยอะๆเลยก็คือว่ามันเหมือนเป็นพลังงานเก่าแก่ เหมือน เหมือน เหมือนเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้เป็น คุณรับรู้ได้ ได้ถึงอารมณ์ที่ ที่เราจะพูดเนี่ย คุณรับรู้ได้เลยว่า ว่ามันหมายถึงว่าจิตวิญญาณของคุณมัน มันแก่ง แล้วมันแข็งมากๆ มันเหมือนเป็นการต่อยอดในทุกภพภูมิ คุณ คุณ มาเกิดในภพภูมินี้ มันก็ติดตัวคุณมาด้วย คุณจะต้องทำในสิ่งที่ ที่คุณทำ เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ มันเหมือนกับสิ่งนี้มันเรียกร้องอยู่ในใจของคุณ ว่าให้คุณทำต่อ อาจจะเป็นความรู้ในด้านจิตวิญญาณ การให้ความรู้ การช่วยผู้อื่น พัฒนาจิตวิญญาณภายใน ที่มันเห็นเด่นชัดมากๆเลย การช่วยเหลือผู้อื่น ให้ความเมตตา ให้ความรัก คอยสั่งสอนผู้อื่น ให้เขาได้พัฒนาจิตวิญญาณภายใน ให้เขาได้พัฒนาความเป็นตัวตนของเขา เห็นชัดเจนมากๆ คือพลังงานแห่งครูบาอาจารย์ของคุณ ในตัวของคุณเอง คุณสามารถเป็นครูบาอาจารย์ผู้อื่นได้ คุณสามารถสั่งสอนหรือคุณสามารถที่สร้างคนที่ดีคนหนึ่งขึ้นมาได้ มันเป็นพลังงานเก่าแก่ มันเป็นอะไรที่ที่เรามองว่ามันมันไม่ว่าหลายยุคหลายสมัยหรือหลายภพหลายชาติมันคุณจะต้องเป็นอย่างเงี้ย คุณจะพัฒนาตัวคุณเองแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ สำหรับเพื่อนกองนี้เรามองว่าไม่ว่าคุณจะเจอ อ่า คุณอาจจะสนใจของเก่าของโบราณ หรืออะไรที่มันออกแนวลึกลับ คุณจะชอบมากๆ คุณจะมีความสนใจกับกับเรื่องนี้มากๆ นั่นแหละคือคือมันพลังตรงนี้มันติดคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ อาจจะหลายภพหลายชาติ แต่คุณมาต่อยอดไปเรื่อยๆ ในความรู้สึกของเราแล้วคุณมีความรู้สึกอยากจะเรียนรู้ให้มันให้มันถึงจุดสูงสุดของชีวิตของจิตวิญญาณ เป็นพลังงานที่ที่แกร่งมากๆ ที่ที่เข้มมากๆ สำหรับที่ติดตัวคุณมา สำหรับเพื่อนๆกองนี้ คุณทำอะไรคุณมีความชัดเจน มีพลังมากๆ เรารู้สึกได้ถึงถึงพลังงานที่ที่เยอะมากๆ ที่ที่มันแบบ powerful เลยสำหรับสำหรับเพื่อนๆกองเนี้ย คุณดูดวงตาแต่ละดวงตาของไพ่ คือมีความแบบเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวแล้วก็มุ่งมั่นมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร คุณต้องทำให้ได้ แล้วคนอื่นอาจจะมองคุณเป็นคนดูดุเนาะ คนอื่นอาจจะมองว่าคุณดุ คุณน่ากลัว แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนโยน คุณเป็นคนที่ให้ความรักกับผู้อื่นเสมอ คุณเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครอ่ะ ไม่คิดร้ายกับใคร แต่แต่เป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวพอสมควรว่าใครอย่าอย่ามาเอ่อก้าวก่ายหรือหรือข้ามเขตแดนของคุณนะคุณก็คุณก็จะไม่ยอมเหมือนกันในลักษณะแบบนี้สำหรับพลังงานที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยเรามองเห็นของเพื่อนกองที่หนึ่งนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็คือเด็กนี้ เด็กนี้นะคะ เรามาดูกันว่าพลังที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คืออะไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สอง เรามองเห็นว่าคุณเป็นคน ที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีเลยทีเดียว มีความอ่อนโยน มีความใจดี แต่ก็ มีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์พอสมควร ในความอ่อนโยนอ่อนไหวใจดีของคุณ แต่มันมีความแข็งแกร่งอยู่ในนั้น มีความเข้มแข็ง มีความอดทน คุณจะเป็นคนที่อดทนต่อสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าสถานการณ์มันจะหนักหนาแค่ไหน คุณจะต้อง มี คุณต้องใช้สติของคุณในการควบคุมสถานการณ์นั้นน่ะได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ชอบให้กำลังใจกับผู้อื่นเสมอ คุณเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ มีความสามารถมากๆ เรียนรู้อะไรได้ไว สามารถ สามารถที่จะเข้าใจ ผู้อื่น เหมือนกับว่าเรามองว่า คุณใช้เซนส์ของคุณมองคน คุณใช้ความรู้สึกภายในอ่ะ เซนส์ก็คือ ตาที่สามของคุณ เพราะคุณ ไพ่ไพ่ออกมาคือหลับตา นั่นหมายถึงคุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องใช้ ใช้ดวงตาที่ ที่มองภายนอกได้เลย คุณ คุณใช้ความรู้สึกมองคนได้เลย เข้าใจด้วยความรู้สึกแวบแรกของคุณเลยว่า เออ คนนี้มาแบบไหน คนนี้เป็นแบบไหน สถานการณ์นี้เป็นอย่างไร คุณจะเข้าไปอยู่ใน ในกลุ่มคนหรือสถานที่ต่างๆ คุณจะรับรู้ได้เลยว่า ตรงเนี้ยความรู้สึกตรงเนี้ยมันมีอารมณ์แบบไหนอะไรยังไง เพราะคุณเป็นคนที่ ที่มีเซนส์ มีเซนส์มากๆ อืม แต่จะมีบาง บางอย่างที่ ที่ ที่คุณเป็นข้อเสียนิดหน่อย ก็คือคุณเป็นคนที่ ชอบทำงานเยอะเกินไป อาจจะมีความรู้สึกว่า ทำงานเยอะเกินไป ทำหลายเรื่องเกินไป จน จนทำให้คุณ สุขภาพอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพได้ เพราะไพ่ สิบไม้ สิบไม้ใบนี้ขึ้นมา ออกมาเตือนนิดหน่อยว่า งานบางงานของคุณก็ ควรจะแบ่ง แบ่ง แบ่งให้ ให้ผู้อื่นได้ช่วยเหลือบ้าง เพราะมันอาจจะทำให้คุณ เอ่อ เครียด เวียนหัว ปวดหัวอะไรได้ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบทำงาน จับทุกอย่าง ไม่ว่ามีงานอะไรคุณ คุณ คุณทำหมดอ่ะ คุณชอบ ที่มันติดมาคือคุณชอบมากๆ คุณเป็นคนที่ มีความระมัดระวังตัวเองพอสมควร ไม่ ไม่ ไม่ไว้ใจคนอื่น เป็นคนที่ คล้ายๆว่า มันเหมือนกับเรามองเห็นว่าคุณถูกคนอื่นน่ะรังแกหรือชอบเอารัดเอาเปรียบคุณเยอะ เยอะจนทำให้มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องปกป้องตัวเองบ้าง คุณจะ มีความระมัดระวัง มากๆในเรื่องนี้ อืม คุณเป็นคนที่ ที่ชอบ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านความรู้สึก เรามองเห็นว่า อืม คุณชอบปลอบประโลม จิตใจผู้อื่น ไม่ว่าเพื่อน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ ที่มีปัญหา คุณจะมีความสุขมากๆในการที่ ที่จะได้ให้ให้คำปรึกษากับเขา คุณให้เขาด้วยใจ คุณให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ คุณ คุณให้เขาด้วยความรัก เพราะสิ่งที่คุณ คุณให้หรือว่าสิ่งที่คุณได้ เสนอ ชี้นำแนวคิดแนวทางให้กับใครก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขในทุกครั้ง คุณเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่น ให้เขาได้ได้รู้สึกว่าเขาพ้นพ้นจากความทุกข์ อาจจะมีบางครั้งจน จนคุณช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าเอออาจจะเสียพลังงานไปบ้าง จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ดังนั้น ข้อควรระวังของคุณก็คือคุณต้อง อ่าอย่าอย่าเอาปัญหาของคนอื่นเข้ามาแบกไว้กับตัวเองมากเกินไป มันจะเป็นข้อเสียมากๆสำหรับคนที่ ที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากเกินไปจนทำให้ตัวเองต้องต้องมีความทุกข์ความเครียดเหมือนรับเอาพลังงานที่ที่มันแย่ๆมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เด่นๆกองนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ติดตัวคุณมาเลยคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาชี้ชี้ทางคุณเป็นคุณเป็นคนที่ชอบที่จะเลือกเดินบนเส้นทางที่ ที่คุณปรารถนา นั่นแหละคือสิ่งที่มันติดคุณมาคือ คือสิ่งไหนที่คุณปรารถนามากๆที่คุณรู้สึกว่าคุณทำและคุณมีความสุข ที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือการช่วยเหลือ การช่วยเหลือการให้กำลังใจกับผู้อื่น ถึงแม้ใครจะเอารัดเอาเปรียบคุณขนาดไหนแต่คุณก็มีความอดทน สำหรับกองนี้เราเห็นถึงถึง ถึงพลังงานของการรับ รับมากๆรับจนบางครั้งรับพลังงานคนอื่นจนทำให้ตัวเอง จนทำให้ตัวเองเหนื่อยทำจนทำให้ตัวเองรู้สึกเครียด อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพได้ มันเป็นสิ่งที่มันมันมันอาจจะติดคุณมาในอดีตชาติ ก็จะมี สำหรับกองแรกไม่มีใบเตือนนะ แต่แต่กองนี้ก็คือเตือนว่าอะไรที่มันมากเกินไป อะไรที่มันมากเกินไปคุณควรที่จะ แบ่งเบา ภาระให้กับคนอื่นบ้าง หันมา ฮีลลิ่งตัวเอง หันมาเยียวยาตัวเองก่อน เพราะการเยียวยาตัวเองให้คุณมีพลังมากขึ้น มันจะสามารถทำให้คุณ ช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นกว่านี้ หันมาดูแลตัวเอง เข้าใจตัวเอง นั่งสมาธิ ทำให้จิตของคุณเข้มแข็งมากขึ้น ทำให้จิตของคุณมีพลังมากขึ้น ในความอ่อนโยนอ่อนไหวของคุณที่เรามองเห็นใน ในเพื่อนๆกองนี้ แต่คุณมีความอดทนมากๆ ทนต่อทุกสถานการณ์ ถึงแม้ภายนอกคุณจะจะดูอ่อนโยน ถึงแม้ภายนอกคุณจะดูว่า ใครก็สามารถที่จะทำอะไรคุณก็ได้เนี่ย แต่ข้างในใจคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ ถึงเขาจะทำทำร้ายคุณได้จากภายนอก จากทางคำพูด จากสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาทำร้ายใจคุณไม่ได้ คุณเป็นคนที่ มั่นคงในความรู้สึก แข็งแกร่งในความรู้สึก แต่อย่างว่าอะไรที่มันมากเกินไปก็ก็ก็ควรที่จะให้มันให้มันน้อยลงเพื่อที่จะให้เรามีพลังมากยิ่งขึ้น อย่าให้เขา อย่าให้คนอื่นมา มาดึงพลังงานของคุณ ออกไปมากเกินไป ต้องต้องมีต้องมีความ balance ต้องต้องใช้สติ พอสมควร อย่างน้อยที่สุดคุณเลือกเส้นทางที่คุณจะเดินได้ คุณมีอำนาจมากพอที่จะเลือกเส้นทางของคุณเองได้ โดยที่ไม่ ไม่ต้องให้ใครมาชี้แนะ คุณเข้าใจว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนดีสำหรับคุณ ใช้เซนส์ ใช้สติปัญญาความเฉลียวฉลาดที่มันติดตัวคุณมา วิเคราะห์ไตร่ตรอง ก็สำหรับเพื่อนๆกองที่สองเราก็ เห็นจากพลังงานไพ่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็คือกองนี้นะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ มีอะไรบ้าง ดูจากหน้าไพ่แล้วเรามองเห็นว่าสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามพลังงานที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คุณเป็นคนที่มีความอดทน คุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ ควบคุมตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าอารมณ์คุณจะจะขึ้นมาแบบไหนคุณก็คุณก็ปรับปรับสมดุลให้กับตัวคุณเองได้เป็นอย่างดี เข้าใจความคิดผู้อื่นเสมอคุณสามารถที่จะนำความคิดของคนอื่นมาเอ่อ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการที่คุณอยู่ร่วมกันกับคนอื่นน่ะ คนอื่นน่ะคุณจะเข้าใจเขาว่าเขารู้สึกแบบนี้คุณก็เอามาปรับ ปรับให้ให้อยู่ร่วมกันกับคนอื่นได้ นั่นคือคือข้อดีของที่มันติดตัวคุณมาเลย คุณจะเป็น เป็นที่รักของคนอื่น เพราะคุณจะเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี เราเห็นผีเสื้อขึ้นมาถึงสองตัว คุณเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนสวยงาม คุณมองชีวิตสวยงามเสมอ รักอิสระ คุณคุณช่างฝัน ในในหัวของคุณมันมีจินตนาการที่ ที่ที่มันบรรเจิดที่มันมันกว้างไกลที่ที่มันรู้สึกว่ามันมันเติมเต็มให้ให้กับความรู้สึกของคุณได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะทำงาน สายงานแบบไหนนะ เรามองมันมีความอ่อนโยนมันมีความ มันมีความเป็นศิลปิน มันมีความ ความคิดสร้างสรรค์น่ะ คุณจะคิดอะไรใหม่ๆได้อยู่เสมอคิดไอเดียอะไรที่มัน ที่มันแปลกใหม่อะไรไอเดียอะไรที่ที่มันดูแบบ คนอื่นคิดไม่ได้คุณสามารถที่จะคิดได้ คุณเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต คุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะ เครียดไม่ชอบทุกข์ ชอบสังสรรค์ ชอบสังสรรค์ชอบ เฮฮา คุณไม่ชอบที่จะอยู่คนเดียวคุณชอบที่ คุณชอบที่จะอยู่ในสังคมที่ที่มันมีความสุข และสิ่งที่ที่ที่เด่นๆเลยก็คือว่าคุณรับรู้ รับรู้ได้ถึง พลังงานจากเบื้องบนพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีความศรัทธามากๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ใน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 ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะรับรู้ได้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สื่อสารได้กับคุณเสมอ แล้วท่าน คุณเข้าใจว่าท่านมีจริง มัน สำหรับเรื่องบางเรื่องที่ที่คนอื่นไม่ได้เข้าใจคุณ แต่คุณก็เชื่อเชื่อมั่น เชื่อต่อ ต่อสิ่งที่คุณนับถือเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพังตัวตัวคุณคนเดียว คุณเชื่อว่ามี มีบางสิ่งบางอย่างที่คุ้มครองคุณ คุณเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงคุณเชื่อจักรวาลมีจริง คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนมองโลก แบบสดใส คุณเป็นคนมองโลกแบบสดใสมากๆ พลังงานแห่งความดีของคุณมัน เราเห็นถึงพลังงานของคน ที่อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขอ่ะ คุณสามารถที่จะให้ความสุขกับกับคนอื่นได้อ่ะ คุณชอบความดีงาม คุณชอบความสวยงาม ช่างฝัน แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกเปิดเผยมากๆ คุณไม่เสแสร้ง คุณคิดยังไงคุณก็พูดอย่างนั้น คุณเป็นตัวของตัวเอง เราเห็นพลังงานของของของคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน เหมือน เหมือนคนที่ชอบอยู่ในในทุ่งดอกไม้ ที่สวยงาม เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ใครอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุข นี่คือสิ่งที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คุณเป็นคนที่ให้ความสุขกับผู้อื่นได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว คนอื่นอาจจะมองคุณแล้วเขาอาจจะยิ้มไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะคุณเป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานแห่งความดีงาม มันสื่อสารออกมาจากตัวคุณ มันสื่อสารออกมาจากภายในคุณ ขนาดเรามองหน้าไพ่เรายังยังรู้สึกว่า เออ มันมีความสุข โดยเฉพาะสามใบนี้ สามใบนี้เรามองว่า คุณเป็นคนที่ให้ความสุขกับคนอื่นได้ เพราะ เพราะว่าคุณให้ความสุขกับตัวเองก่อน คุณจะชอบแบบให้ความสุขกับตัวเองก่อน แล้วความสุขของคุณมันจะเปล่งประกายออกมาให้คนอื่นได้เห็น สิ่งสำคัญที่สุด คุณจะไม่ชอบเรื่องอะไรที่มัน เป็นดราม่า เรื่องอะไรที่มันลบๆ คุณจะไม่ชอบเลย คุณจะรับแต่พลังงานดีๆ คุณจะรับแต่พลังงานบวกมากๆ ศรัทธาต่อเบื้องบน ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาต่อสิ่งที่ที่คุณคิดว่าเขาว่าอยู่อยู่เหนือเหนือกว่าคุณ คุณมีความศรัทธาและเชื่อมั่นตรงนั้นมากๆ พอทัสขึ้นมาถึงสองใบ สำหรับพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกกองที่สาม เรามองเห็นถึงความสวยงามความอบอุ่นความน่ารักที่มีในตัวคุณ ที่มันติดตัวคุณมานี่แหละค่ะ คือพลังงานที่ดีงามมากๆ ก็ขอให้คุณ พัฒนาพลังงานที่ดีงามของคุณ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ